ผู้ใหญ่โฆษณาไม่ได้
สาธุนะคะ
เอามาแล้วรางวัลที่หนึ่งเอามานี้
แล้ว เอามาแม่รางวัลที่หนึ่งมาพี่ล้านซะเอ๋
เออมาดูสิเอามานี้ยักษ์ไข่ดิ
โอ้เดี๋ยว เออ
เออมา
เออมา
ไปซื้อเจ้านี้นะ
ร้านสาวเด้อเนี่ย
ซื้อเจ้านี้เด้อ
ซื้อเจ้านี้นะคะ
เจ้านี้นะคะ เปิดแล้วนะคะใครจับในแผง
โชคดีเปิด
สาธุนะคะวันนี้
ได้รางวัลใหญ่ปะเด้อสาธุ
นะคะ สาธุบุญด้วยกันนะคะ
สาธุสาธุ เอาแม่ไอ้เจี๊ยบหมามัดให้เห็นหน้ามัด
ไม่เป็นไร
ขอจับก่อน เฮ้ยมัดเบิงอยู่มัดเบิงอยู่จะไปฟัง
นะคะ ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นพิธีแล้วนะคะ
เพิ่นจะมีรางวัลเด้ อ
สาธุนะคะ ตอนนี้นะคะ
สาธุสาธุ
เอาสองใบ
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่นะคะ
ค่ะเอาดึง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 รางวัลใหญ่ให้หน่อยค่ะ
ถ้ามีทรัพย์ตัวไหนก็ขอ
เวลา 9:09 9อะไร
เก้า
90 91 ไปเบิ่งอีกกระโดดสองมาให้
91 ยังไหมเนาะ
9:19
รางวัลที่หนึ่งเด้อได้ร่วมสร้างพระพุทธศาสนา มีตาลูกหลานนะคะ เป็นตัวแทนในการหยิบให้นะคะ
ดึงเลยค่ะ
สาธุ
คือเป็นตัวเดียวกับอาจารย์บอก
คือเรียกอาจารย์งดก่อนนี่นะหลักสี
เท่าไหร่หนูจะไปเอาเงินมาให้
อาจารย์บอก อะไร
สาธุ
สาธุสาธุ
เท่าไหร่
<laughs> นะคะ
ค่ะ
ผู้มีบุญท่านมาก็ขอให้ได้บุญร่วมกัน
สาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเราจะได้ร่วมสร้างศาลาให้
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
เสร็จเร็วๆ